สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy More by Athlons นะครับก็มาพบกับแบนเนอร์ใหม่ๆอันนี้นะฮะ ก็เป็นสีเขียวน่าจะมองดูแล้วสบายตานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นการรีวิวสินค้าที่ทางร้านนำมาขายแล้วก็ที่แอดมินได้ไปซื้อมาใช้นะครับโดยร้านไม่ได้ขาย บวกกับทริปการเดินทางท่องเที่ยวของแอดมินนะฮะ ผสมกับทริปเคล็ดลับ trick ต่างๆนะครับในการใช้แอปพลิเคชันบนมือถือในการใช้โปรแกรมเอามาบอกเอามาแชร์กันบวกกับเพลงเล็กๆน้อยๆนะครับที่แอดมินชอบและอาจจะ นำมาใส่ในภาพประมวลของทริปการเดินทางนะครับนำมาฝากกัน โอเค คลิปนี้แอดมินจะ มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับรายได้นะครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่ายูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆที่ตัดสินใจมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ผลิตคลิปต่างๆออกมานะครับช่วงแรกก็บอกได้เลยว่าจำนวนยอดคนติดตามเนี่ยขึ้นยากนะครับสำหรับแอดมินนี่ก็คือ2ปีกว่านะครับกว่าจะครบ 1,000 คนนะครับก็ อย่างที่ทราบกันดีก็คือครบไปเมื่อก่อนสิ้นปีที่แล้วนะครับแล้วคราวนี้พอครบ 1,000 คนแล้วเนี่ยนั่นก็คือ YouTube ต้องการเงื่อนไขที่ให้เหล่ายูทูบเบอร์ได้มีรายได้ก็ต่อเมื่อ 1 มียอดคนติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไปนะครับ 2 มีจำนวนชั่วโมงในการดูคลิปของเราใน 12 เดือนที่ผ่านมา 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ และข้อสุดท้ายต้องไม่ขัดนโยบายของ YouTube นะครับโอเคคราวนี้ มาดูกันครับ แอดมินพอครบ 1,000 แล้วเนี่ยแอดมินก็เข้าไปช่องทาง ขอที่จะเป็น partner นะครับ YouTube Partner Program นะฮะพอขอไปเนี่ยอันนี้เขาส่งมาวันที่ 29 ธันวาปีที่แล้วนะครับ แอดมินขอไปน่าจะเป็นวันที่ 27 มั้งฮะ 27 ก็ใช้เวลาวันถึง 2 วันแล้วแต่ ความชุกของงานในขณะนั้นนะครับแล้วก็เงื่อนไขอะไรต่างๆคลิปวิดีโอของเราด้วย ก็สุดท้ายก็คือตอบกลับมานะครับว่า congratulation นะครับ approve แล้วนะครับ ให้เป็น partner กับ YouTube นะครับเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้นะครับตามนี้ นู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดู YouTube Studio หลังจาก Approve เมื่อวันที่ 29 นะครับ ที่ YouTube Studio เนี่ย ไปกดที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับมันก็จะเป็นภาพรวม แล้วก็เลือกว่ากี่วันนะครับ ในที่นี้มัน default 28 วันนะครับ ก็คือประมาณ 1 เดือนนี่แหละจำนวนการดูเวลารับชมผู้ติดตามรายได้ อันนี้จะเห็นรายได้ 4.79 นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆว่าเป็นไอ้นี่ภาพรวมนะฮะ วิดีโอที่มีคน ดูเยอะๆนะครับ ยอดนิยม อ่ะคราวนี้มาคลิกที่แถบรายได้นะครับ อยากจะให้ เหล่ายูทูบเบอร์หน้าใหม่ๆมาดูกันว่า ถ้าทำช่องแล้วเนี่ย แล้วก็ครบตามเงื่อนไขเนี่ย จะมีรายได้หลังจากครบ 1,000 คน เป็นยังไงบ้าง ในที่นี้ก็คือ รายได้โดยประมาณ 4.79 เหรียญนะครับ มาดูที่กราฟจะสังเกตเห็นว่าวันนี้วันที่ 29 นะครับ ซึ่งเป็นวันที่อนุมัตินะครับ ก็ยังไม่มีรายได้หรอกนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มนะครับว่าจะเป็น0เหรียญ มามีรายได้วันต่อมาก็คือวันที่ 30 นะครับ 0.68 ดอลลาร์ไล่ไปเรื่อยๆ นับวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 7 วันที่ 9 นะครับ ที่มีรายได้ซึ่งคือวันที่ 7 มกราคมปี 2021 แต่วันที่อัดคลิปคือวันที่ 8 นะครับ มันก็ล่าช้าไป 1 วันนะ ทั้งหมด 9 วันนะครับ รวมแล้ว 4.79 นะครับ คราวนี้ไล่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นรายได้นะครับ ประจำเดือนไล่แยกตามเดือนนะ ธันวาก็จะเห็นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งมีรายได้วันแรกวันที่ 30 นะครับ 30 31 2 วัน 1.13 มกราคมก็ยาวมานะครับ นับจนถึงวันที่ 7 มกราคม 3.66 นะครับ วิดีโอที่ทำรายได้สูงสุดแน่นอนครับวิวจำนวนยอดวิวที่วิดีโอ ได้รับมากที่สุดก็จะทำรายได้มากที่สุด สิ่งเล็กๆ Week S640 ข้อสังเกต ในกาไซโก้นะครับ แกะกล่องของขวัญแก้ปัญหาดู YouTube คราวนี้ ให้ย้อนไปดูว่า ไอ การแท็กจำนวนการดูอัปเดตนะ อันนี้เป็น 48 ชั่วโมง 2045 อันนี้ 60 นาทีที่ผ่านมาหรือ 1 ชั่วโมงนะ ก็ตรงกันนะฮะ ที่ดู 48 ชั่วโมงที่มากสุดก็คือสิ่งเล็กๆ Week ในกาไซโก้นะครับ ปัญหาดู YouTube เมื่อกี้แกะกล่องอันนี้ประมาณนี้นะฮะ ย้อนกลับมาตรงนี้ มันก็จะแจกแจงต่อไปว่าแหล่งที่มาของรายได้นะครับ 28 วันที่ผ่านมาเป็นรายได้จากโฆษณานะครับ 4.56 รายได้ จาก YouTube Premium 2 0.24 นะฮะ ก็คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แหละจากโฆษณาที่คนมาดูคลิปเรานะครับ แล้วก็มันก็ pop up ขึ้นโฆษณามานะครับ ส่วนที่เหลือนิดนึงก็คือรายได้จาก YouTube Premium คือ เป็นรายได้ที่คนที่เขาสมัคร YouTube Premium คือข้ามโฆษณานะครับเขาข้ามโฆษณาก็จริงแต่เมื่อเขามาดูคลิปเรา มันไม่มีโฆษณา แต่ YouTube ก็แบ่งรายได้ที่ YouTube ได้จากค่าสมาชิกของ คนนั้นๆเนี่ยแบ่งมาให้เราถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ดีมากนะครับ ก็รวมแล้วเป็นรายได้ทั้งหมดนะครับ ประเภทโฆษณา 74.4% มากที่สุดแบบข้ามได้นะฮะแบบข้ามได้ก็โฆษณาทั่วๆไปที่ขึ้นมา 3-4 วิแล้วเรากดข้ามอะไรประมาณนี้นะฮะโฆษณาแบบ bumper นะฮะ ก็คือใน stream เวลาเราจะเข้าไปดูพวกที่ stream นะฮะมันจะมีโฆษณามา 6 วินาทีแรกก่อนเข้า วิดีโอ stream นะอันนี้ คือ bumper โฆษณาแบบ display นะครับจะเห็นเป็นแถบ สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับขึ้นมานะฮะอันนี้คือแบบ display ก็จะลดหลั่นลงมา โฆษณาแบบข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้คือบังคับอะครับประมาณ 10-12 วินาทีปื๊ดแล้วก็จบไปเป็นโฆษณาเล็กๆนะฮะ 2.7 ไม่รู้จักอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจำแนกไม่ได้ 0.3 นะครับประมาณนี้แล้วก็รายได้จากธุรกรรมอันนี้ ที่ช่องไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรก็จะไม่มีรายได้พวกเชลฟ์พวกอะไร นะครับ โอเคก็อยากให้ดูกันว่า 9 วันนะครับของการเป็นส่วนหนึ่งของ YouTube Partner Program นะครับมีรายได้ 4.79 ตีซะ 5 เหรียญละกัน 5 เหรียญคูณ 30 บาทต่อเหรียญ 5 35 150 บาทนะครับ RPM อันนี้มีแท็บ RPM ให้ดูกันนิดนึง RPM เขาบอกคืออะไร หมายถึง รายได้ต่อการแสดงผล 1,000 ครั้งนะครับนี่ 1,000 ครั้งก็จะต่ำๆหน่อยเพราะว่ามันรวม ไอ้ช่วงระยะเวลาของที่แสดงผลแต่ยังไม่เกิดรายได้นะก็จะตามนี้ไล่ไปแต่จริงๆในแต่ละวันก็คือ 0.8 0.5 ก็เยอะอยู่นะฮะ อ่ะ CPM คราวนี้ CPM มันคืออะไรมันคือต้นทุน ของการแสดงผลต่อ 1,000 ครั้งเหมือนกันต่อ 1,000 ครั้งแต่เป็นต้นทุนของคนที่มาลงโฆษณานะฮะ ที่เขาต้องจ่ายนะครับ อันนี้ revenue per 1000 impression อันนี้ cost per 1000 impression นะฮะ ตามนี้ ก็ นำมาแชร์กันครับเดี๋ยวเมื่อใดถ้ามันครบ 28 วันเต็มๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อยากหารายได้อีกช่องทางหนึ่งในการเป็นยูทูบเบอร์นะครับทำช่องนะครับจะวิเคราะห์หุ้นจะ ออกคลิปอะไรก็แล้วแต่เรื่องนู่นเรื่องนี้ก็ลองทำดูนะฮะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเทรนด์มันมาตามนี้นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ